กราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้านายวรายุทธ คว่ำบูรณ์นายอำเภอแม่สาย พร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยแห่งพระเมตตา อันส่องสว่างแก่ประชากรชาวไทย ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระวิริยะอุตสาหะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชดำริในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการและกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากมาย รวมถึงกิจกรรมในการจัดในวันนี้ ก็เป็นการส่งเสริมงานศิลปาชีพ งานโครงการพระราชดำริต่างๆในพื้นที่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นำกิจกรรมของดีของเด่นในแต่ละตำบล ในแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วิสาหกิจชุมชน ได้นำสิ่งของมาแสดงออกนะครับ แล้วก็มาจำหน่ายนะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่นะครับ กิจกรรมที่ดีงามของชุมชน ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอแสดงความสำนึกในประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มุ่งสืบสานพระราชนิทาน เพื่อความเจริญมั่นคงของชาติและความผาสุก
ครับขอขอบคุณนะครับท่าน
มองฟ้าวันนี้มืดมนกว่าทุกวัน แผ่นดินสั่นสะท้านน้ำตาท่วมใจ เหมือนร่มโพธิ์ทองที่เคยคุ้มครองได้หักลงไป เสียงร่ำไห้ ของลูกทั้งแผ่นดิน ภาพจำรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตา ที่คอยประคอง ศิลปาชีพที่แม่สร้างไว้ยังหอมกรุ่น ไออุ่นที่แม่ให้ ไม่เคยจางหาย ทุกถิ่นกันดารที่พ่อเสด็จไป แม่เคยอยู่เคียงข้าง ไม่เคยหวั่นไหว เหนื่อยล้าเพียงใดทรงเก็บมันไว้ ข้างใน เพื่อลูกของแม่ได้มีวันพรุ่งนี้ แม่ของแผ่นดินลูกขอกราบลาทูลส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยน้ำตานองหน้าด้วยความรักและอาลัยพระคุณแม่ยิ่งใหญ่จะสถิตในใจตราบนิจนิรันดร์จากวันนี้ลูกขอสัญญาจะรักษาแผ่นดินนี้ เมืองที่แม่รัก ตราบจนชั่วนิรันดร์ พื้นป่าที่แม่ห่วงใยจะขอดูแล พื้นไม้ที่แม่สร้างจะขอสืบสานคำสอนทุกคำที่แม่ประทานจะขอเป็นสะพานให้ลูกหลานเดินตาม แม่ของแผ่นดินลูกขอกราบลาทูลส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยน้ำตานองหน้าด้วยความรักและอาลัยพระคุณแม่ยิ่งใหญ่จะสถิตในใจตราบนิจนิรันดร์จากวันนี้ลูกขอสัญญาจะรักษาแผ่นดินนี้ เหมือนที่แม่รัก ตราบจนชั่วนิรันดร์กราบทูลลาแม่ฟ้าหลวงของปวงชน สถิตในใจ ตราบนิ รันดร์